อ่ะอะไรเด้ออ่ะ
สายสวัสดีมาดามไก่ค่ะปาดมาหอดอีหลีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ คนสวย
เออสวัสดีเอฟ
มาหอดตัวเนาะ
ซี ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ของ
สวัสดีป้าไก่อีก
ะ
ฝาก
ครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
โอ้กับมาสอนมาดีแล้วลูกสาวเพิ่นน่ะ
อืมอืมอืม
มีแนวมาเซอร์ไพรส์พะนะ
เออ
ของฝากส่วนของฝากอันนี้ของเซอร์ไพรส์พี่น้อง
สู้
อีหยังเนาะบัดเนาะ
เอาอย่างมาเซอร์ไพรส์กันอีก
เรื่องของฝากอีหยังแน่พวกนี้ล่ะ
รอบที่แล้วเขาเซอร์ไพรส์กันอยู่สนามบินเจ้าจำได้ปะเออพวกเจ้าเอิญมาอย่างก่อน
<laughs>
เออ แต่อันนั้นน่ะเราแบ่งกันชิมได้
เออเออเออ
เออ
เพราะว่ามันไซส์มันมินิใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนั้นเป็นของฝรั่งเศสถูกไหม
อ่ะค่ะ
กับข่อยก็บ่ได้ลบลู่ใส่ไผ่ใส่มันดอกหวาแต่ว่านี่ข่อยซื้ออยู่ประเทศข่อยเด้ฮอลแลนด์พี่น้อง
เออ เออเอา
เออ
ฮอลแลนด์นี่มันสิแบ่งกันบ่ได้เด้
เอาเบิ่งกันนะของฮอลแลนด์เป็นจังไดเอาเอาของฝาก
อืม
ฮอลแลนด์มีแบบนี้พร้อมฮอลแลนด์นี่สิเป็นไส้นี่เด้เออนี่ล่ะพี่แต่สิมีแบบผิว
ฮอลแลนด์สู้
สิ้นหลอด
พรรณเออแบบหยาบๆอื่นๆจักหน่อย
สิ้นหลอดหรืออีหยังหลอดนี่
แบบกรุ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 บก็มี ให้ลองชิมไปก่อน
เออ
ถ้ามันแสบมันมันกะจังไปเรียกเอาไม่ญี่ปุ่น
เออเออ
ค่
เออ
เออเออ
ะ
เนาะ
ป้าดอันเขากินว่าสิ้นหลอดแสบๆนั่น
เออ
นี่ล่ะ
เออ
แบบเดียวกัน
ป้าด
มันสิแมนแท้บอคือของฝรั่งเศสบอต้องมาเปรียบเทียบเด้
เอา มันจะกินจะได้ละบัดนี้
อืม นั่นตัวล่ะ รอบที่แล้วเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นเลย
สู้
สิบ่ได้
บ่จัก
เออโอ
รอบที่แล้วบ่ได้บ่ได้ลองบ่ได้ลองสิหลอดฮอลแลนด์
้
อหย่างคือเป็นจังซี่
เลยบ่จักว่ากินจังได
มันคือจังอันนั้นแท้นี่อีหยังนี่
เอาสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้แพรวพราวลองซิมละกันรีวิวให้พี่น้องฟังเด้อ
นั่นแหละ เออ แมนอยู่แมนอยู่
เออว่ามันเป็น
มันพิษกระบูนบ่นี่พิษเสริมดังบ่นี่
น่าจะเหมือนไข่ๆประมาณใส่กรอกไม่ผิดไม่ผิดกินได้อืมใส่กรอกแข้งอืม
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดใส่กรอกใส่กรอกไส้กรอกแห้งเหมือนกัน อืม แต่วิตามินซีนี่อย่าพึ่ง เพราะว่าอันนี้มัน
อืม
emergency C แบบที่เรากินอยู่ยุโรป
อืม
ของคุณเตอร์ที่ส่งไปสนีย์ไปให้แล้ว
อืม
อืมเลิศอ่ะ
นี่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้แพรวพราวรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ขอบคุณมาดามไก่นะคะทุกคน เดี๋ยวคุณสิรีวิวให้เบิ่งที่หลังเด้อว่ามันเป็นไงเด้อนี่เด้ออันนี้ของ
ที่มาแทน
เต็มใหม่
ฝรั่งฮอลแลนด์เด้อนี่
เต็มใหม่เต็มมือค่ะสูโอ้ยตายตายตาย
ก็หน่อยแต่ใหญ่ก็หน่อยบ่มีบ่อิ๊วเอา
ผมสวยจังเลยลูกนาริตาผมสวยมาก
เดี๋ยวจะมาเบิ่งคลิปรีวิวกินเด้อว่ามันสิเป็นรสชาติจังไดเด้อ ของฝรั่งฮอลแลนด์เด้อจ้า
อืม
สู
โอ้ฉันมัก slope ดังนี่วะเนี่ย
เออ